ถ้าผู้ชาแนลนะฮะเนาะก็มาลุ้นรวยๆกันนะ FC วันนี้สายรวยนะฮะ
โอ้เข้ามาตัวนี้มีส่วนลดนะครับ
นี่นะครับป้าจำลองแล้วก็แม่ต่อย
นี่ชุดในชุดในชุดนะครับ
ครับผม
นะฮะ
พี่จะมีสองใบมาสั้น
วายวาย
เจ้าหยิบตัวไหนบ้างหัน
สามใบราคาเท่าไหร่
อะไรนะพูดไหม
เจ้าหยิบ
เอา
เลขเลย
59 มีบ่
26 เมื่อกี้เขาหยิบอะ
59 59มีแต่95ครับ59บ่มีครับมีแต่595ครับ
มีสองใบ
95
อะไรสองใบทายเลยเหรอ อันนี้เพื่อนให้เหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
พี่น้อง
FC FC ไม่บอกชื่อ
เอาชุดไหน
626
ฮะ
โชคดีนะ
ว่าเอา
6226
โอ้ยบ่มีมึงมีครับบ่มี
โอ้ไม่มีนะครับอยากซื้อ6ชุด
แล้วผมบ่มีท่อน
เขาจะทำอะไร
ค่ะ มีแต่5นี่ครับ5ใบเนาะ
เสียเลข
95เด้สั่งพง95นะ
นะ ใช้95มีบ่
พูน
นี่มาต่อยนี่ไง
3ใบพูน
มี 59
แ
เฮ้ย59ไม่มี
ใช่ครับเหลือเต็มเลย
59 ไม่มี
มีแต่ 95ครับ
ครับผม เหลือเยอะมากเลย
นี่ครับมี เบอร์โทรลุงมนนะครับพี่น้อง
นะ รวยๆนะฮะ FC
นี่ครับเบอร์โทรลุงมนนะครับ
นะฮะ
จดไม่ทันอ้าวนี่ครับ เบอร์โทรลุงมนนะครับจดเด้อพี่น้อง โอเคนะครับ
นี่นะฮะเนาะวันนี้บรรยากาศนะครับผมเนาะ ก็
ได้ยังครับคุณกับแก้วครับ
นะฮะ
ทางโน้นก็ช่วยนะคะช่วยลุงมน
ห้า
เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ94 94มีไหม
94หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับมีเหลือแต่95ครับ
ต่อทานนะฮะเนาะอ๋อกับลุงจิมมี่ก็จะขับรถมานะเอ้า นี่ฮะ
ฮัลโหลครับ ได้ครับผม
โอ้ ก็ เยอะเลยนะครับพี่น้องทุกท่าน
หลังกันเด้อเหยียบตีน ไปเลยไปเลย
ไปวังเยี่ยมไหมครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายนะถ่ายนะ
อ่า
เอาเร็วเร็วเร็ว มาขึ้นแม่เอาหมอน้ำมาไปน้ำไปครับไป
<laughs> ลุงเข้าบ้านแล้วนะฮะเนาะ FC บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะฮะพอลุงกลับมาแล้วนะฮะเนาะ นะฮะเนาะก็อยู่ตอนนี้อยู่ ตรงหน้าบ้านลุงนะ FC นะฮะบรรยากาศทุกคนก็กำลัง รอด้วยรอรวยๆกันอยู่นะฮะ FC นะฮะนี่นะฮะเนาะ แล้วก็บางคนอีกกลุ่มก็ป้าจำลองก็ กับ แม่ต่อยก็กำลังทานข้าวพี่เมเดย์ก็กำลังทานข้าวนะฮะเนาะ ครับผมนะ นี่นะฮะเนาะ
ของใช่ไหม ไม่ออกนะ
นะครับผมเนาะ
เยอะเลยนะ
ตอนนี้ก็ ตาชาญนะฮะ
ไม่ชัด อ้าว
นี่ฮะบรรยากาศ
อะไรที่เหลือ
เที่ยงเที่ยงนี่นะครับผม บ่าย 3ตอนเที่ยงตอนบ่ายนะฮะบรรยากาศแดดร้อนนิดนึงนะฮะ FC นะฮะเนาะนี่ ป้าแตนออกมานะฮะ FC
24 01 83 84ก็ยังนะครับเหลืออยู่เนาะ
นะฮะ
ป้าแตนมาแม่
24
ข้าวหัวงอกมาข้าวหัวงอกมา
ป้าแตนออกมานะ
04
ใช่ใช่ใช่ 830
67 ก็มี
นะฮะ
84ยังเหลือ 93
อืม
มี6
เอาป้าแตนเนี่ยชุดป้าแตน
อืม
10เนี่ยคอยว่ายังแง่งอยู่ คอยว่าเห็นไม่ดิ
ไหน10น่ะ
อะไรนะครับ
อืม
แม่เอาไปเลย
700 บาทครับ
เมื่อวานเนี่ย510เพราะว่าจะเอาเนี่ยป้าไม่ได้เอาแต่เอาไปแล้ว ป้าดูว่าป้าหยิบ510ที่ไหนได้
500 5,000ครับผม5,000ครับผม
ไม่มีน้ำ
ใช่ครับ
ก็ป้าแตนกำลังลุ้นนะครับ มีดวงอาจจะดวงดีนะฮะ FC อาจจะถูกหวยนะฮะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะเนาะ
เดี๋ยว add ไลน์มาครับ
เนาะ นะฮะ
นะครับพี่น้อง
นี่นะฮะ
1,100ครับ
ฝันเห็นงูใหญ่งูใหญ่แล้วมีแต่หูฮะ มีตัวละเคลือบทอง
อยู่ครับผม
ไม่ได้เจ็ดบอก
ครับผม
โหไม่มีทองไม่ได้เจ็ดเป็นตัวจะบอก
โทรศัพท์ผมใช้งานอยู่ครับ
ถามเจ้าชายแล้วนี่เดินมาดิน่ะ
โอ้ยเหลือหลายแทนแล้วครับจะร้องไห้แล้วครับแม่ผู้ใหญ่ครับแม่ออฟครับลุงมนจะร้องไห้นะครับ ดีนะที่ผมมาปลอบใจไว้เนาะ
ฮะ
เลขตัวไหนนะ
ยู
เนี่ย83จริงๆนะเนี่ย
เลข
จริงเหรอครับ
เลขอยู่ไรแล้ว83
ไม่หันหลังให้ป้าแตนดูสิหันหลังให้ป้าแตนดูสิ
อันไหน
ไม่หันหลังให้ป้าแตนดูสินี่83เนี่ย
เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะ
เขียนไหมหรืออะไรเขียนนะ
เขียนอะไรล่ะหนูเป็นอย่างนี้เส้นเลือดขอ
ไม่บางคนมันก็ได้
นั่นแหละทำไมมันเป็นเลข
เลยเป็นขาดัง
ลุงชาญลุงชาญ
เห็นเป็นเลขเลยเหรอ
83นี่
83เหรอ
เมื่อคืนผมฝัน
นะฮะ
ฝันเห็นงูสีดำ
แกกำลังจะหยิบ
คนจะมีโชค
แป๊บนึง
ตัวใหญ่
คู่เด้อ
ใหญ่จะมีโชคใหญ่จะมีโชคใหญ่
อ๋อ
มีโชค
แล้วมันเป็นเหมือนกับ
คือที่ว่าได้ขาย
ไม่ใช่เกล็ดอะ เป็นงูแล้วก็มีทอง มีทองเหมือนโรยใส่
มีโชค
จะมีโชคเนาะ
34
จะมีโชค
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น
ไลฟ์แล้วนะคะเพิ่งลงได้สักพัก
ป้าแตนจับเลขให้ชุดหนึ่งนะ
36มีครับ36มีนะ
ถ้าเขาตีเป็นลอตเตอรี่นี่จะตีเป็นลอตเตอรี่อะไร
ครับ
จะต่อตีเป็น
ป้าแตนไปไหนน้อง
เป็น71
71บ่
เป็น71
ด่วนๆครับ
โอ้
เข้ามากดไลค์ด้วยนะครับ
โอเค ผมจะลองหาดู
ลูกค้า
นี่โทรศัพท์ตาไม่เป็นขึ้นไลฟ์ไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้นะนี่
ครับได้ได้ได้
นี่ไปหาใครก็ทำไม่ได้นะนี่
คุยอะไรกันนะคะ
นี่พอเราจะขึ้นไลฟ์
ทุกท่านนะครับเข้ามาแล้ว
นี่ เราถ่ายทอดสด
มาช่วย
มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
สงสารคนหน้าตา
มันเป็นยังไง
ดีๆ
มันเพิ่งเป็นวันนี้นะ
อ๋อ อ๋อโอเคกล้อง อันนี้คือเราต้องอนุญาตให้เข้าถึงกล้องถ่ายรูป โอเคเดี๋ยวผมกดให้
888แล้วบอกครับ โอ้มันไม่อยู่
ป้าจับให้นะ
ที่ว่าแล้วให้เหรอ
จับก่อนสองชุดหนึ่ง
จับตัวหนึ่งจับยังก็ได้
ยังก็ได้
ยกกดไลค์ไม่เท่ากับคนดูครับผมใช่ครับผม
ไปหานายโพก็ทำไม่เป็น หาใครก็ไม่ได้ หาใครก็ไม่ได้
สี่ยังโดน
ยังโอ้เหลือแต่384ครับ
วันนี้อดขึ้นไลฟ์เลย
นะครับพี่น้อง
เสร็จแล้ว
นี่นี่นี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผม
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้โห
ห้าใบนะครับ
ขอบคุณเองมากครับขอบคุณเองมาก
ครับเหลือแต่384นะครับ
ถามว่าตาชาญทำไมไม่ขึ้นไลฟ์ใครโทรมาไม่ขึ้นไลฟ์
ครับ
เขาคอยดู
เล่าความฝันให้ฟังได้ไหมคะ
เล่าแล้ว
ถ่ายรูปส่งมาในไลน์
384มีครับสามใบก็มี
ตาก็ลุ้นนะครับลุ้นด้วยกันนะฮะเนาะตาก็นั่งนี่ฮะเนาะ
88มีบ่ไม่ได้
71มีไหม
71 71 71 71
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับผม